ดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องกังฟูกับน้องกาฟิวก็ นั่นครับกาฟิว
กับฟิวอยู่นู่นอ้าวมาหาเก็บ
วันนี้น้องกังฟูกับน้องกาฟิวก็จะมาเก็บเห็ดพ่อกับแม่พามาเก็บ
เห็ด ครับที่ป่ายูคา
ที่ป่า ยูคา
ครับ
มีแต่ต้นยูคาเต็มเลยครับ
ครับผม
เห็ด
นี่มีเห็ดดอกหนึ่งนี่เห็ดปวก เห็ดปวกหนึ่งดอกนี่ เอามีดจิ้มมีด จิ้มลงไปฟึบ อ้าวขึ้น ดึงขึ้น นี่ งาน กาฟิวเก็บ ไปแล้วหาต่อครับ มีผู้ใหญ่มาเก็บเห็ดด้วย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหนเนาะนี่ อันนั้นเห็นมันนั่นดอกหนึ่งนะ นั่นขาวๆนั่น นั่น
เอามีดมาที่ละ
นี่เอามือแกะเลย
อ๋อผมต้องการความเนียนในการเขียนตัวเนาะ โอ้ยผู้ใดก็สิ
ผู้ใหญ่เก็บเห็ดครับ เมื่อกี้เด็กเก็บ นั่น
เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs>
อ๋อคืนมีดครับ
ครับ เกิดมาเพิ่งเคยเก็บ
เอาดินออกมันก็หลุด
ไหน
นี่
น่านใครเจอกาฟิวกังฟูเจอครับผม
หนูเจอ กังฟูเจอ
กังฟูเจอ อันนี้ดอกหนึ่งนี่มาทางนี้
ป้า
นั่นๆเห็นไหม นี่ไงขาวๆนี่ นี่ดอกใหญ่เลย เคลียร์ หยิบขึ้นหยิบขึ้น เอามือจับขึ้นดึงขึ้นมาเลย ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่
นี่ ไป ใส่ นู่น กับฟิวไปฝั่งนู้นละ
นี่ไง
เออ
นี่
นั่นมีฟูเจออีกแล้วนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่
นี่คือคนเก็บกาแฟคือคน เจอแล้ว
ไหน
นี่
ดอกเล็กกำลังขึ้น
เมื่อกี้พระมองไม่เห็นเลย
ครับไปหาต่อ
เดี๋ยวมาแล้วครับ
ดอกเล็ก โอ้โห กำลังขึ้น กำลังขึ้นเอาหาอีก
ไป
มาใส่นี่
อัดแล้ว
ขาดละโอ้ ใครเหยียบมีคนเหยียบ ไปหาต่อ
เอาไหม
ใส่ ไปลงไปข้าง ไป ดอกหนึ่ง เก็บเลย
ทุกคนนั่งเหยียบแล้ว
ไม่ได้เหยียบ แมงกิน มีไอ้นั่น บุ้งกือกิน โอ้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ปึ๊บให้เด็กนี่ดอกหนึ่งลูก เออ
ได้เป็นหัว
เออเอา อันนี้ดอกเล็ก โอ้นี่ มีแต่ขามัน
คนเก็บไปแล้ว
ไปเดินต่อไหม ไปนี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น นี่ลูก
สองดอก
สองดอก กำลังดอกตุ้มๆมาเก็บตอนเที่ยงใกล้จะเที่ยงแล้วไป ไม่ใช่ครับ เดินต่อครับ นะเดินไปเห็นไหม นี่ นี่ นั่นแหละดอกเล็ก
เล็กมาก
ไปเดินต่อครับ เดินไปอีกเดินไปอีกหาอีกครับ
สองดอก
นี่ด้วยนี่ด้วยดอกเล็ก
กลายเป็นสามดอกแล้ว
มีอีกไหม เดินหาอีกเดินหาอีก เอ๊ะกำลังขึ้นเลย
ใช่
ครับ เอามาอีก กังฟูมอง กังฟูตาดี อ่ะเห็นไหม นี่นี่นี่
นี่
เออนี่
ได้เลย
ครับ ไปอีกครับ อันนี้ดอกไหม นี่ดอกไหม นี่สองดอก เก็บดอกนั้นก่อนนะ นี่สามดอกเออ
เฮ้ยอันนี้เห็ดใหญ่ที่สุด
เออ
ใหญ่มาก
นั่นด้วย ครับนั่นด้วย
นี่ได้เยอะขึ้นแล้ว นี่ดูเลยคุก
ครับ
รองเท้าหลุด
หาต่อครับ เออโอ้ มีอีกไหมแถวนี้ มาเดินต่อ
ไม่เห็นเห็ด
มา นี่เห็นไหมนี่
แม่
เออ มา เอ้ยนี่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 กำลังขึ้น
แม่ นี่
เกือบฟูเจออีกแล้วดอกหนึ่งครับ ดอกบานใหญ่ด้วยครับไปโอ้โน่นสองดอกดอกตุ้มเลย
นั้น
นี่นี่นี่
ไม่
นี่นี่เก็บ เก็บเลยครับเก็บเลยครับ เก็บเลยครับสองดอกครับ
นี่สองดอก
ครับ ไปเดินขึ้นไปโน่นละ
แรก
ไอ้นี่เอาอีกดอกหนึ่งครับอีกดอกหนึ่งครับ เก็บเมื่อกี้นี่ เอาอีกครับ เจอแล้วครับเจออีกแล้วครับนี่ดอกน้อยดอกน้อย
อยู่กับต้นไม้
ดอกน้อยครับ
ได้แล้ว
เดินอีกครับ อ้าวนี่ครับนี่ครับนี่ครับเจออีกแล้วครับ เก็บไปอีก ไปต่อครับ
อีกแล้ว
เจออีกแล้วนี่ดอกนึง ดอก กำลังขึ้นไป เดินต่อครับ หาไปอีกครับ เจอดอกใหญ่แล้ว นี่
ใหญ่มากมันเหมือนกากบาทด้วย
เออ
นี่เหมือนกากบาทมาก
ครับ ไปเดินอีกครับ นี่เห็ดขมลูก
น่า
นี่
แล้วสองดอก
เห็ดขมยูคา
ปาดออกนี่
ครับปาดเดี๋ยวพ่อปาดเองนู่นดอกนึงลูกนี่
นั่ง
ครับไปถือไปถือไปนี่นี่นี่ดอกนึง เอาใส่เดี๋ยวพ่อปาดใส่ในคุนู่นนู่นนู่นอีก นู่นนู่นนู่น
นี่สองดอก
สามดอก นี่นี่ดอกหนึ่ง
อะไรก็มี
ไปเดินต่อครับ นี่ดอกตูมกำลังขึ้น ไปทางนู้น
นี่
ครับ ไปทางนู้นไปเดินไป ไหน
ตายเลย
ครับ มาขึ้นมานี่อีกดอกนึง นี่ดอกนึง ครับ เก็บเลยครับ ขึ้นมาเลยไปต่อครับ
เหลือต้น
ครับ เอาหมดเลย เอาใส่เลย ไป ขึ้นไป เอาเดี๋ยวไปยืนตรงนู้นนะ เดี๋ยวพอแค่นี้ วันนี้ ครับ
วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe และกดกระดิ่งที่ด้านล่างนี้ให้น้องกังฟูกับน้องกาฟิวด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับนี่ไหนเห็ด ไหนเห็ดโน่
นี่
<laughs> ครับ ไป
งั้นเราจะเดินกลับกันครับ
ครับผม